บริษัทนี้นะครับ อักษรย่อคือ SCM อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ นะครับ ลอง search ดูนะครับ set dot or dot th ก็เป็นบริษัทมหาชนในตลาดหลักทรัพย์ โดยบริษัทมหาชนนี้นะครับ ก็ ก่อตั้งโดยคุณหมอท่านนี้ที่เป็นเจ้าของสถาบัน Wellness Wellbeing เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ส่วนอาจารย์นพนะครับ ท่านเป็นเจ้าของสถาบัน Success Academy แต่ Success Academy เนี่ยจุดเริ่มต้นเริ่มมาจากการสอนเรื่อง Mindset เอ็น แอล พี ก่อน อาจารย์นพนะครับ สอนจนเรียกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด รุ่นเนี่ยมีลูกศิษย์ทั้งหมดประมาณ ห้าแสน คน คือสถาบันนี้มีชื่อเสียงจากเรื่อง เอ็น แอล พี หรือ Mindset มาก่อน แต่หลังจากนั้นเนี่ยผ่านช่วงโควิดมา หลังจบโควิด อาจารย์นพก็มองว่าหลาย ๆ คนนะครับ เรียกว่าบางทีเราตามเทรนด์ไม่ทันแล้วยอดมันยอดขายในออนไลน์มันเป็นล้านเลย ล้านล้านอ่ะ ในปีนี้จบล้านล้านแน่ ถ้าหากว่าเราได้แบ่งปันสิ่งนี้ให้กับตลาด ก็จะทำให้ผู้คนสามารถจะหาเงินได้นะครับ บริษัทแห่งนี้สบายใจได้เรื่องเรื่องแบบเออถ้าถ้าสมมติเราทำเป็น creator เขาเขาจะจ่ายค่าคอมเราตามนี้ไหมทุนจดทะเบียน สามร้อย ล้านนะครับ มั่นใจได้เลย แล้วก็ระบบ dropship ที่วางเอาไว้เป็นยังไง คืออย่างนี้นะครับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์อ่ะ เวลาลูกค้าสั่งของอ่ะ เราก็จะเห็นว่าเขามีการโชว์ว่าแพ็คของส่งมียอดเยอะใช่ไหมครับ แต่ว่าระบบนี้บางทีมันไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่ว่ามันกินเวลาชีวิต จะขายของสักชิ้นหนึ่งอ่ะก็ต้องแบบไปส่งไปรษณีย์ทีนี้พอ TikTok เขามีระมีมีระบบขึ้นมาใช่ไหมครับ มันก็ทำให้คนสะดวกขึ้นด้วยการเป็น creator หรือการเป็นนายหน้า เพราะฉะนั้นครับด้วยตัวระบบของบริษัทเองเนี่ยเขามีการผูก MCN กับ TikTok ไว้อยู่แล้ว โดยที่เขามีระบบ dropship ภายในของบริษัทเองด้วย จำหลักง่ายๆเลยครับ dropship คืออะไร โปรโมท สร้างตัวตนไปยิง ad ไป มีลูกค้าสั่ง เดี๋ยวของถึงมือลูกค้าเลย เราไม่ต้องยุ่งกระบวนการแบบมาสั่งมาซัมอ่าเขาเรียกอะไร มาส่งของให้เขามาทำรายละเอียดที่มันกินเวลาชีวิตนะครับ ก็คือเขาจัดการให้เราหมดเลย ง่ายๆครับ เราทำตลาดอย่างเดียวถึงเวลาปุ๊บของถึงลูกค้า แต่เรารับตังค์ ง่ายไหม นะครับ แล้วก็เรามีคลังสินค้านะครับที่เป็น warehouse กระจายอยู่ใน แปด ประเทศตอนนี้ ก็จะมีที่ ประเทศไทยเราเนี่ย แล้วก็ที่สปปลาว ที่กัมพูชา ที่เวียดนามนะครับ ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย สิงคโปร์นะครับ แล้วก็ปลายปีนี้ก็จะเข้าที่อินโดนีเซีย จุดกระจายสินค้าเหล่านี้ทำให้ตลาดเรากว้าง สมมุติว่าเราอยากจะจำหน่ายสินค้าของที่นี่สักชิ้นหนึ่ง แล้วเราไปยิง ad สมมติยิงที่ลาว ลูกค้าที่ลาวบอก เออ ข้อยอยากซื้อ ต้องทำยังไง <laughs> อ่ะข้อยอยากซื้อใช่ไหมอ่ะพอเขาพอพอเขาอยากซื้อเราก็ส่งคำสั่งไปที่ ระบบสั่งซื้อเขาจะส่งให้เราเลย
ค่อย
แต่เราได้ตังค์ มันหมายความว่าขนาดตลาดมันกว้างขึ้น เราสามารถจะยิงประเทศไหนก็ได้ ซึ่ง พอเขาเปิดอินโดเสร็จเดี๋ยวเขาก็จะเข้าไปที่บรูไนอีกประเทศหนึ่ง แล้วก็มีแผนเข้าอินเดีย ซึ่งตอนนี้
ซื้อนะ
หกร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านคน
ดัดจริตนิด
ถ้าเข้าอินเดียเนี่ยอีก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านคน มันหมายถึง Market Share มันใหญ่ ถ้าเราเรียนรู้ที่จะใช้เครื่องมือในการทำทำตลาด เราขายใครก็ได้ตามตามประเทศที่มี warehouse อะนะครับ โอเค
ทางเหนือ
แล้วก็เขามีโรงงานเองมูลค่า สองร้อย ล้านนะครับ ก็เป็น อ่ามาดู สาม สิทธิประโยชน์กัน ข้อที่ หนึ่ง ครับ สิทธิที่เราจะได้ถ้าเราเข้าร่วมเป็น creator เราได้เป็นตัวแทนแบรนด์คุณหมอ คืออย่างนี้ครับ น้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ เวลาที่เราจะเข้าสู่โลกออนไลน์อ่ะพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เยอะ คราวนี้พอแม่ค้าออนไลน์เยอะอ่ะใครก็มาขายหมดเลย ตลาดอ่ะเขาเลือกว่าเขาจะซื้อกับใคร ฉะนั้นการถ้าหากว่าเราเริ่มต้นด้วยการที่เราเองนะครับ เข้าร่วมกับตัวแทนของคุณหมออย่างเงี้ย แล้วที่เนี่ยนะเขาจะมีสถาบัน wellness ใช่ไหมครับ ที่เขาจะมีการสอบความรู้สุขภาพเหมือนที่พี่ป๊อปเล่าให้ฟังอะครับรอบที่แล้ว สองร้อย คนผ่าน สี่สิบ คน มันเหมือนเป็นคอร์สที่ทำให้เราเป็นผู้ช่วยหมอน้อยๆ แล้วพอเราเป็นผู้ช่วยหมอน้อยๆ เรามีใบรับรองมาว่าเราคือผ่านการหลักสูตรผู้เชี่ยวชาญ ในด้านการดูแลสุขภาพ มันสร้างความน่าเชื่อถือของตลาด คราวนี้ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าเราจะอยากไปเอาเครื่องสำอางมาขาย ขายง่ายขึ้นไหมครับ มันเหมือนเราเข้าสู่โลกออนไลน์ไปแล้ว ว่าแบรนด์เราคือตัวแทนของหมอ มันทำให้ส่วนหนึ่งตลาดเชื่อถือเรา หลายคนที่เขาเลือกเราเพราะเขามองว่าการเป็นตัวแทนแบรนด์หมอช่วยให้ตลาดเชื่อถือแล้วขายของออนไลน์ได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่าไม่ต้องเปิดบิลสูง ไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องส่งของเองนะครับ นี่คือนายแพทย์สิทธวีเกตชวนันท์นะครับ และนี่ก็เป็นทีมองค์กรแพทย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเทคนิคการแพทย์เภสัชกร ทันตแพทย์ พยาบาลวิชาชีพต่างๆ ที่อยู่ในบอร์ดนะครับขององค์กรแห่งนี้ รวมถึงอย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังว่าเรามีการสมัครสอบผู้เชี่ยวชาญตลอดเลย ก็เท่ากับเรายกระดับดีกรีความเชื่อให้กับลูกค้าในตลาดของเรานะครับเนี่ยเราก็จะได้ใบ paper แบบนี้มาอ่าใบประกาศนียบัตรแบบนี้มา ก็หน้าตาคุ้นๆนะครับอ่าโอเค อ่าเห็นไหมครับ อันนี้สิทธิประโยชน์ที่หนึ่งครับ สิทธิประโยชน์ที่สองครับ ได้เรียนหลักสูตรออนไลน์พิเศษ คือทั้งหมดที่เราฟังเนี่ยมันเป็นพื้นฐานที่สำคัญ ที่ต่อให้เราไปเรียน advance ในบางที่ถ้าเขาไม่ปรับพื้นฐานเรานะ ผมบอกเลยว่างง เราจึงเริ่มจากแบบ น้อยๆ ค่อยๆ ไล่ขึ้นไปนะครับ ซึ่ง ในหลักสูตรออนไลน์ขั้นพิเศษเนี้ยโดยเฉลี่ยส่วนใหญ่ ถ้าใครที่อยากเข้าโลกออนไลน์เรารู้อยู่แล้ว หลักสูตร Facebook Ad มืออาชีพ สองหมื่น สองหมื่นเก้าพัน อันนี้คือขั้นโปร หลักส่วนสมมุติเราจะยิง ad TikTok แบบ Conversion อยากทำ Spark Ad ทำพูดง่ายๆว่ายิงให้มันเกิดประสิทธิภาพจ่ายตังค์แน่ๆ เจ็ดพันเก้าร้อย คอร์สรวม private coach อาจารย์บางคนนะครับ สองหมื่นเก้าพัน สามหมื่นห้าพัน ตอนต่อหนึ่งวัน แล้วหนึ่งวันคือ สิบโมง สี่โมงเขาไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะค่อนข้างแพงเพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการหาเงินนะครับแล้ววิชาเหล่านี้ คุณรู้ไหมว่าที่สถาบันแห่งนี้นะครับผอ.มิลาโนเขาก็เพิ่งได้รับรางวัล นะครับจาก ที ดี เอ Award ในปีล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องการทำยอดขายนะครับอ่านี่ก็เป็นรางวัลแล้วก็เพิ่งออกรายการ Lady Plaza ไปด้วยว่าเขาก็สัมภาษณ์ว่าทำยังไงจนเรียกว่าขออนุญาตนะครับก็คือหาหาหาเงินมาได้เป็นร้อยล้านนะครับจากการที่ทำธุรกิจและมียอดขายปีละหกร้อยล้านจากการทำธุรกิจเนี่ยซึ่งเราจะเอาสิ่งนี้ มาสอนให้กับทุกคนนะครับซึ่งเราจะได้เรียนอะไรบ้างสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อจากนี้ข้างนอกเสียเงินหมด แต่สถาบันนี้ฟรีก็เหมือนมาเป็นตัวแทนด้วยกันอะ แล้วก็เหมือนมาเป็นครอบครัวเดียวกันใช่ไหมครับเราก็ให้วิชาเหล่านี้กลับไปเพื่อให้เราสามารถจะทำสิ่งเหล่านี้ได้ฟรี ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทนะครับเช่นอะไรเราต้องตัดต่อวิดีโอให้ดีใช่ไหมครับเราต้องเริ่มจากการตัดต่อง่ายก่อนก็คือใช้ CapCut กับ Canva แต่เราไม่สามารถจะอัดเข้ามาในคอร์สนี้ได้พอเข้าใจใช่ไหมครับแต่เราจะมีวิธีในการสอนเพื่อให้ปรับให้วิดีโอเราสวยพอวิดีโอสวยคนอยากดูไหมครับ สิ่งนี้เราจะได้เรียนนะครับพอเราเรียนแล้วเราอยากจะอัพให้โปรขึ้นเหมือนอย่างอาจารย์มิลาเขาตัดต่อคลิปที่เป็นคลิป TikTok นะที่เราเจอครับอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการตัดต่อที่เรียกว่าโปรขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็ใช้โน้ตบุ๊กตัดต่อ อันนี้ก็เป็นขั้นหนึ่งขั้นสองแล้วเห็นไหมฮะที่ทำให้คอนเทนต์เราคุณภาพและหลังจากนั้นนะครับเรื่องนี้สำคัญมากเลยคือแล้วจะทำยังไงอะให้มันดี จะเล่ายังไงให้มันดีมันต้องมีการวางโครง storytelling ที่ดีซึ่งเรามีคอร์สที่เป็น storytelling แบบนี้ประกบตั้งแต่เขียนบรรทัดหนึ่งบรรทัดสองทำอะไรเนี่ยเพื่อให้เราเข้าสู่โลกออนไลน์ได้จริงๆมันจำเป็นที่ต้องมีการประกบให้ storytelling ดีเพราะมันจะนำไปสู่การทำคลิปที่ดีเราเห็นไหมครับพอเราได้คลิปที่ดีมาละ ได้ของคุณภาพมาละคราวนี้มันมีช่องทางไม่ได้มีแค่ช่องทาง TikTok อย่างเดียวอย่างที่บอกอาจารย์วีเชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับ Facebook โดยตรงมาอยู่แล้วนะครับโค้ชวีก็จะปรับพื้นฐาน Facebook ให้เราแล้วก็ แนะนำวิธีการทำตลาดแบบออร์แกนิกแบบธรรมชาติรวมถึงถ้าจะยิง ad เพื่อขายของเลยนะครับทำยังไงนะครับอันนี้เราก็จะได้เรียนซึ่งมันก็นำไปสู่กระบวนการตั้งแต่ปรับพื้นฐานให้เป็น แบบธรรมชาติหายังไงไม่ต้องเสียตังค์ แล้วถ้าจะเร่งความเร็วให้ได้ยอดขายเลยต้องทำอะไรสิ่งเหล่านี้เราจะได้เรียนถ้าเราอยู่ในสถาบันนี้ไปต่อนะครับเราจะได้เรียนเกี่ยวกับอย่างเมื่อวานที่ผมเล่าอ่ะหัวข้อเดียวอ่ะสามชั่วโมง ผมสรุปเมื่อวานนี้คือเปิดจนเปิดร้านได้ลงสินค้าได้อ่ะคือปั้มกับนักเรียนเลยนะคือต้องเอาให้ได้นะครับก็เรียกว่าเปิดร้านใน Shopee เข้าแคมเปญ Shopee ครับแต่มันไม่ใช่แค่นั้นไง เปิดร้านแล้วมันต้องอะไร ต้องรู้ว่าจะทำยอดยังไงทำตลาดยังไงหายอดยังไงเนี่ยมีสอน แล้วก็ถ้าต้องการความเร็วก็ยิง ad Shopee โอเคไหมครับ คือมันมีขั้นในการที่เราจะ take ขึ้นนะนะครับอ่ะไปต่อครับ นอกจากนั้นนะครับเราก็จะมี
เครื่องเติมดิน
ในระบบของสถาบันมีลิงก์ Affiliate ที่เป็นแอป
ก็เลยเสียบที่ชาร์จแบต
ที่จะประกาศใช้ออกมาเดือนหนึ่งพฤศจิกา
แต่เมื่อกี้เอามือถือออกไป เออ
คือที่ที่นี่ผมเล่านิดนึง
ของซัมซุงที่สายดี
ก็คือคุณหมอนะครับ เขาจะสร้างที่เป็นคอนเทนต์ที่พูดเกี่ยวกับสุขภาพให้เรา คือปกติถ้าเราจะขายสุขภาพแล้วเราไม่ใช่หมอทำไงอ่ะ
แต่เครื่องเป็นอย่างเงี้ยกระพริบกระพริบ
รู้ไหมครับที่นี่ทำง่ายมากเลย ส่งคลิปหมอพูดสุขภาพไป
ทำไมต้องมีเชื่อม
แล้วคุณหมอแบบ soft sell มากอ่ะ
กดแล้วมันไม่ไป
คือไม่พูดถึงสินค้าเลยอ่ะ คือคุณหมอจะพูดเกี่ยวกับวิธีการดูแลโรคแล้วทางการตลาดเราก็มี
ได้ของที
ad ให้
อะไรนะอ๋อ
พอเขาสนใจเสร็จปุ๊บเออเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องนี้อยู่พอดีเลยจากการดูคลิปหมอใช่ไหมครับ เราก็ส่ง ad ให้ ซึ่งเราพัฒนา ad ให้ แล้วเกิดยอดขายใครได้ตังค์ เนี่ยคือ
แน่นนะ
คือระบบที่นี่โอ้มีโอ้มีปรบปรบมือกันเลย โอเค ขอบคุณครับ โอเค คืออันนี้มันเป็นวิธีการทำการตลาด แต่ว่าผมอยากเล่าให้ฟังว่าเออถ้ามาเป็นตัวแทนด้วยกันอ่ะ มันจะมีเครื่องมืออะไรช่วยโอเคไหมครับ แล้วก็เรามีการทำการตลาดวิธีการหาลูกค้า และตัวแทนจำหน่ายด้วยแอปด้วย ส่งแอปไปเฉยๆอะ แล้วไม่ใช่ลูกค้าแบบส่งแอปไปแล้วต้องมาจ่ายตังอะไรไม่นะ
อันนี้เสียบผิด
ส่งแอปไปเสร็จคือฟรีนะ ซื้อสินค้าชิ้นเดียวง่ายๆ ไม่ต้องกรอกอะไรยุ่งยากนะ ก็แค่แบบกดสั่งซื้อปกติมีเบอร์โทรเนี่ย ก็ เรียบร้อยแล้ว แต่ถึงเวลาบริษัทเขาเก็บส่วนต่างแล้วโอนให้เรา เนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็แล้วก็อย่างที่บอกเรามีคอนเทนต์เปิดใจก่อนการส่งแอปให้ด้วย ก่อนจะส่งไปที่นี่จะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นแบบ soft เหมือนเหมือนซอฟต์พาวเวอร์ตลอด คือเราจะไม่ hard sell ใส่ใครเลย เพราะว่าคุณหมอสไตล์คือตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับ ก็จะทำงานกันได้แบบสบายใจ เอาละสิทธิประโยชน์ที่สาม วันนี้นะครับ ถ้าเราตัดสินใจในการมาเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ย มันจะมี commu พิเศษอย่างที่บอกเนาะไม่ใช่แค่การเรียนรู้นะครับ ที่เราต้องเป็นในโลกออนไลน์ตามหัวข้อที่ผมบอกอะแต่ว่า commu เนี่ยสำคัญมากเลย รู้ไหมครับ เมื่อเราศึกษาเรื่องไลฟ์กันอะก่อนหน้านั้นอะประมาณสักมิถุนายนกรกฎาคมอะแป๊บเดียวเปลี่ยนอัลกอริทึมอีกแล้ว ตอนเราไปนี่แบบปรับไปเยอะมาก มีเพื่อนในคอร์สคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ใน TikTok Thailand ด้วยกัน เรียกว่าเป็นเป็นนักไลฟ์ชั้นนำเลย ตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งของ TikTok โลก เขาทำจำนวนเหรียญไปในเดือนสิงหาคมอ่ะห้าสิบหกล้าน อันดับหนึ่งของโลกอ่ะ คนไทยนะ อยู่ในคอร์สเราแล้วเราแชร์กันตลอด นี่คือพลังของ commu แล้วเขาทำยังไง รู้ไหมครับ เหรียญห้าสิบหกล้าน ถ้าตีเป็นเงินประมาณเท่าไหร่โค้ชวี เหรียญห้าสิบหกล้าน
ก็ประมาณเกือบห้าสิบล้านกว่า
ก็พูดง่ายๆว่าแปดหลักแล้วกัน แปดหลักนี่คือตังค์ที่เขาได้จากการไลฟ์อะ แล้วเราอยู่ใน commu แบบนี้ แล้วเราก็จะเอา commu แบบนี้มาส่งต่อให้กับพวกเรา
เออไม่
เวลาอัลกอริทึมมันเปลี่ยน
เพราะว่าอะไร
เราก็จะได้รีบบอกว่าเฮ้ยอันนี้ใช้ไม่ได้ละ
ทำไม
ต้องปรับแบบนี้ละ เพราะฉะนั้นการจะอยู่ในโลกออนไลน์ community สำคัญมาก โดยเฉพาะ community ที่มีแหล่งการเรียนรู้ที่มาตรฐาน อย่างผมมาโค้ชวีเราไป TikTok Thailand เลยครับ เราเลยได้ข้อมูลตรงมาจากทางนี้เลย ก็เลยทำให้เราอัปเดต community เราได้เร็ว นี่คือ สาม สิทธิประโยชน์ที่เราจะได้รับนะครับ แล้วก็เราก็สามารถจะเข้ากลุ่มได้นะครับ เข้ากลุ่มได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยว ครูพี่เลี้ยงเดี๋ยวในตอนท้ายพอเป็นช่วงเวิร์กช็อปเราคือผมจะพยายามเก็บเวลาไว้ในช่วงท้ายเยอะเลยนะ เพื่อให้คนที่ยังทำไม่เป็นอ่ะ ถามในทุกๆเรื่อง และช่วยให้เราทำเป็น เราเห็นไหมครับเราลงเวลาไว้ห้าโมงแต่เราจะจบแล้ว เหตุเหตุผลคือเราเก็บเวลาช่วงนี้ไว้เพื่อคุณอ่ะให้คุณทำเป็นเดี๋ยวพี่เลี้ยงจะช่วยในตอนท้ายสำหรับหัวข้อที่ไม่เป็นเอาล่ะครับ ถ้าเป็น partner กับเรา ตัดสินใจเข้าร่วมกับเรารายได้เป็นไงมาดูกันเลยหนึ่งก็คือ ก็จะมีรายได้สองทางง่ายๆหนึ่งคือขายได้ตังค์ขายออนไลน์ได้ตังค์สองก็คือเราสามารถจะสร้างและดูแลตัวแทนจำหน่ายได้ ซึ่งเรามีระบบในการสอนเพื่อให้ตัวแทนทำเป็นด้วย เรามาดูการขายนะครับ เช่นตัวอย่างโปรตีนกล่องนี้นะครับ เราได้ราคาตัวแทนนะครับ ในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็เราราคาขายเนี่ยไม่ใช่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะฮะ ศูนย์มันตกไปตัวหนึ่งก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ สังเกต gap ไหมครับ gap gap ในการเล่นอาจจากราคาสมาชิกละ อันนี้คือราคาตัวแทนเนาะ อันนี้คือราคาสมาชิกที่เราเห็นในบิล เนี่ยเรามีส่วนต่างกี่บาทนะครับ เนี่ย แปดร้อย พันสอง สี่ร้อยห้าสิบ แต่ว่าราคาเราอะ ดูดูส่วนต่างดิหกร้อยอะ คือเราเห็นไหมครับมันมี gap เวลาเราจะยิง ad เราต้องเลือกสินค้าที่มันมี gap ในการที่จะคำนวณเงินได้ ไม่งั้นยิงไปแล้ว ไม่คุ้มค่าเงิน คือมันต้องมี gap เล่นน่ะ คือราคามันต้องได้ แล้วทำไมบอก เออทำไมโปรตีนที่นี่ถือว่าถือว่าราคาดี เรามีโรงงานไงครับ แล้วเราเป็นบริษัทมหาชนไง เขาเรียกว่าการประหยัดต่อขนาดการผลิตเป็นล็อตใหญ่ๆอ่ะ คือเราได้ตรงส่วนนี้แล้วด้วยความที่ขายไปในแปดประเทศด้วย volume มันเยอะ ยอดขายสะสม หมื่นสี่พัน กว่าล้านอ่ะ นะครับ ตั้งแต่บริษัทมหาชนนี้โตขึ้นมา เพราะฉะนั้นต้นต้นทุนสินค้าเราเลยดี มันเลยทำให้คนที่มาทำกำไรเนี่ยสามารถจะยิง ad แล้วมีกำไรนะครับ อันนี้คือโปรตีนเรา อันนี้ตัวอย่าง อย่างตัวนี้ถ้าใครศึกษาจุดเด่นนะครับ น่าขายมากเลย เพราะว่ามันมีค่ากำจัดสารพิษออกจากร่างกาย ค่าเขาเรียกว่าค่า โอ แลก score หรือการต้านอนุมูลอิสระออกจากร่างกายอันดับหนึ่งของโลก ณ เวลานี้ทำได้สถิติสูงสุดทิ้งห่างอันดับสองไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อันนี้มี paper ยืนยันหมดจากเยอรมันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราสามารถจะขอดูใบได้เลยว่า ถ้ามีคนบอกว่าฉันอยากจะแข็งแรงไปนานๆ ฉันไม่อยากแก่ ฉันอยากเซลล์สด ฉันอยากหน้าหน้าแบบฉันอยากหน้าใส อยากอยากแบบดูอายุน้อยอ่ะ ตัวเนี้ย คือคำตอบ ตลาดใหญ่ไหมครับ มันใหญ่มากนะ ถ้าเรา search ดูเราจะรู้ว่าตลาด Silver Age คือตลาดที่กำลังโตขึ้นเรื่อยๆ เขาบอกว่าอีก หก ปีนับจากนี้นะครับ จะมีคนที่เป็นกลุ่มคนกลุ่ม Silver Age เนี่ยสูงถึงเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในสามของประชากรเป็น Silver Age หมดแล้ว เพราะฉะนั้นทำธุรกิจอะไรก็ตามอย่างเงี้ยทำไมทำไมพวกเราถึงมองเห็นคล้ายๆกันว่าเออเป็นตัวแทนแบรนด์หมอ จากตลาด Silver Age มันคืออนาคต มันคือธุรกิจที่เออมันไปได้นะ ด้วยเทรนด์ของโลกนะครับอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับลดการอักเสบในร่างกายอย่างเงี้ยครับก็มีกำไรขวดละสามร้อยอย่างเงี้ยนะครับอ่ะช่องทางขายส่งก็ง่ายๆครับ เราเป็นระบบตัวแทนจำหน่ายที่มีการสร้างตัวแทน แต่ลักษณะการสร้างตัวแทนของเราเรามีวิธีคิดแบบแฟรนไชส์ โดยที่เราทำหน้าที่ในการสอนตัวแทนของเราเนี่ยให้เขาทำธุรกิจเป็นจัดจำหน่ายเป็น อันนี้คือรูปแบบของเรา วิธีการในการสร้างตัวแทนนะครับ เราก็สามารถที่จะแนะนำตัวแทน สี่ คนนะครับ ตามแผนแบบนี้ จากนั้นเราก็ดูแล สี่ คนของเราให้เขาขายได้ แล้วก็สร้างตัวแทนเป็น เราก็จะเกิดการทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ ของจำนวนลูกค้า เมื่อจำนวนลูกค้ามากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเกิดมาเป็นรายได้ที่เรียกว่ายอดขายรวม ยอดขายรวมที่เกิดขึ้นที่ไม่ได้เกี่ยวกับการขายส่วนตัวละ ส่วนตัวเมื่อกี้รับตังค์ไปละ แต่ถ้าเกิดเราสร้างตัวแทนนะครับ ถ้ามียอดขายประมาณ หนึ่งหมื่น บาท ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท มันจะมีคะแนนจากตัวสินค้าให้ สองพันห้าร้อย คะแนน ยอดที่เกิดขึ้นจากตัวแทนทุกๆ หนึ่งหมื่น บาทโดยประมาณ บริษัทจะให้ค่าคอมเราเพิ่มอีก สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือนอกจากไอโบนัสขายปลีกเมื่อกี้แล้วที่เราเป็นนายหน้าขายเนี่ย เรายังได้เพิ่มจากการดูแลตัวแทน สี่ร้อยยี่สิบ บาท แต่ถ้าหากยอดขายเราสักแสนหนึ่ง สิบ cycle เราได้ สี่พันสองร้อย ถ้าร้อย cycle สี่หมื่นสองพัน cycle สี่แสนสอง ขึ้นกับยอดขายเรานะครับ ไม่ใช่ตัวเลขที่ปุ๊บปั๊บจะทำได้นะ แต่เป็นตัวเลขที่ถ้าใช้ระยะเวลาในการดูแลลูกค้าดีๆ ใช้ระยะเวลาในการสอนตัวแทนให้ทำเป็น มีระบบการสอนที่ดี ประมาณ สี่หมื่น ต่อเดือนเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ หก เดือนถึงถึง ยี่สิบสี่ เดือนทำได้ ผมมีตัวแทนที่ทำในระดับนี้ได้นะครับ ประมาณ สามร้อย คนที่ได้เงินประมาณเดือนละ สี่หมื่น บาทขึ้นไป ถือว่าโอเคไหมครับ สร้างให้คนจับมือกันช่วยเขาและสนับสนุนให้เขาได้เดือนละ สี่หมื่นสามร้อย คน จึงทำให้ปีที่แล้วมียอดอยู่ หกร้อย ล้านบาท ต่อปีนะครับ แล้วก็อนาคตเนี่ยก็คือ สี่แสนสอง มันคืออนาคตสะสมตัวแทนดูแลเขาไปเรื่อยๆ ก็ค่อยๆโตขึ้น สูงสุด maximum เขาจะจ่าย สองพันสี่ร้อย cycle หรือหนึ่งประมาณ หนึ่งล้านบาทต่อเดือน แต่นี่เป็นเรื่องอนาคตนะครับ แต่เป็นอนาคตที่เรามีโอกาสจะทำได้ เมื่อเรามีลูกค้ามากขึ้นตัวแทนมากขึ้นนะครับ โอเค รับรายได้เดือนละสองครั้ง โอนผ่านบัญชีธนาคาร แล้วก็นี่คือ สาม สิทธิพิเศษนะครับ ผมทวนนะครับ ถ้าตัดสินใจเข้าร่วมหนึ่งครับ ได้เป็นตัวแทนแบรนด์หมอเข้าตลาดออนไลน์ง่าย ข้อที่สองครับ ได้หลักสูตรออนไลน์ที่เราต้องไปจ่ายเงินหลายหมื่นหลายแสนบาทข้างนอก กว่าที่เราจะเป็นและที่สำคัญเนี่ยเขาจะส่วนใหญ่จะสอนในลักษณะกว้างๆ ไม่ได้ประยุกต์ให้เรา พอไม่ได้ประยุกต์เนี่ยเวลาเราคลำมันจะใช้เวลานานมาก แต่การสอนแบบประยุกต์แบบนี้มันจะปรับได้เร็วและที่สำคัญนะครับ ระหว่างการสอนและได้อยู่ใน community เนี่ย เราจะมีพี่เลี้ยงน่ารักน่ารักแบบครูพี่เลี้ยงพี่กระแตแบบเนี้ย
ช่วงนี้แบบถ้าทีละไนท์มันต้อง
มีพี่เลี้ยงน่ารักแบบครูพี่เลี้ยงพี่เอแบบนี้แล้วก็ครูพี่เลี้ยงทุกท่านอ่าโอเคครับสำหรับทุกท่านนะครับ
มากเลยเสียบจากไอ มือถือได้แล้ว
ก็เรียกว่าจะพร้อมจะช่วยเราสนับสนุนเรานะครับ เพื่อให้เราอยู่ในโลกออนไลน์ได้